สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน หลวงปู่จามกับคาถามหาลาภ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวสั้นๆครับในประวัติหลวงปู่จาม ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวผมขอเกริ่นนำสักนิด ซึ่งอาจจะยาวสำหรับท่านที่ทนฟังไม่ได้ก็กราบขออภัยไว้ล่วงหน้า แต่ผมก็จำเป็นต้องพูดเสียก่อนครับเพราะคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าเกิดโทษ ถ้าผู้ฟังอาจจะเคยฟังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพระคาถามากมาย ที่มีตำนานเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์มาก็หลายบท บางท่านก็เคยสวดท่อง บางท่านก็ท่องไปก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ว่าได้ผลที่ดี บางท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จนบางคนก็ท้อถอยกันไป ไม่สวดมนต์ไม่เจริญสติอีกต่อไป ชาวพุทธหลายคนมักจะทำบุญหรือทำความดีต่างๆเพื่อแลกกับสิ่งที่ตนเองต้องการหรือปรารถนา เช่นทำบุญบริจาคทรัพย์แล้วอธิษฐานขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ครูบาอาจารย์หลายรูปก็เคยกล่าวเรื่องราวนี้ไว้นะครับว่าไม่ต่างอะไรกับการเล่นขายของ เหมือนเอาเงินมาแลก เป็นการทำบุญแลกสิ่งที่ตนเองต้องการ ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์ต่อการชำระจิตใจเลย และก็ไม่เข้าถึงหลักธรรมในที่สุด การสวดมนต์ท่องคาถาหรือบริกรรมเป็นพระกรรมฐาน ล้วนเป็นการเจริญสติครับทำให้เรามีสติมีปัญญาเกิดขึ้น เป็นการทำความดีดังคำสั่งสอนที่ว่า ทานศีลสมาธิปัญญา เมื่อมีสมาธิก็เกิดปัญญาในการทำมาหากิน มีสติมุ่งมั่นในการประกอบวิชาอาชีพ มีสติแล้วก็เกิดความอุตสาหะในการทำมาหากิน แบบนี้จึงเรียกว่าชาวพุทธโดยแท้ ครูบาอาจารย์ได้สอนให้สวดมนต์สวดคาถาก็เพื่อประโยชน์ข้างต้นครับ ให้เกิดปัญญานั่นเอง และทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนหนีไม่พ้นเรื่องกฎแห่งกรรมอีกเช่นกัน การที่เราจะทราบเรื่องราวกฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นอจินไตยครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าเหตุอะไรเราจึงเป็นเช่นนี้เป็นอย่างนี้ เพราะสิ่งต่างๆเกิดจากกรรมที่ผสมปนเปกันจนลงตัวในสิ่งที่เกิดขึ้น ถึงแม้จะมีพระดีมีวัตถุมงคลที่สุดยอด พระคาถาที่ยอดเยี่ยม ก็ไม่พ้นเรื่องกฎแห่งกรรม แต่ก็ให้ระลึกเสมอว่า เราจะทำอย่างไรให้กรรมไม่ดีนั้นเบาบางลง ก็มีวิธีคือการไม่ทำความชั่วเพิ่มครับก็คือการรักษาศีล และทำความดีเพิ่มเติมทั้งทานและก็การทำสมาธิกรรมฐาน ทำดีย่อมได้ดีครับที่ทำได้ไม่ดีก็เพราะผลกรรมที่มันมีหลายภพหลายชาติเหลือเกิน ให้คิดแบบนี้แล้วก็อย่าท้อถอยครับ ที่เกริ่นยาวครั้งนี้เพราะจะดึงเข้าสู่เรื่องราวของหลวงปู่จามมหาปุญโญแห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม จังหวัดมุกดาหาร ท่านเป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นอีกรูปหนึ่งที่มีประสบการณ์ธุดงค์กรรมฐานมากมาย แล้วก็มีเรื่องราวล่ำลือกันว่า ท่านมีพระคาถามหาลาภ เรื่องราวนี้มีบันทึกในประวัติหลวงปู่จามมหาปุญโญซึ่งผมได้เดินทางไปชมนิทรรศการ ที่จัดในวัดป่าวิเวกวัฒนารามจังหวัดมุกดาหารครับเมื่อราวปลายปีที่แล้ว 2560 นี้เองนะครับปลายปีที่แล้วก็ 2559 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่จามท่านบอกว่า เมื่อครั้งที่ท่านจำพรรษาที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องปัจจัยสี่ต่างๆนั้นท่านไม่เคยขาด ยิ่งเรื่องอาหารบิณฑบาต ก็ยิ่งไม่เคยลำบากเลยครับและยังได้มากกว่าหมู่พวกด้วย หมู่พระเณรรูปอื่นๆก็ไปบิณฑบาตแล้วก็กลับมาได้คนละเล็กคนละน้อย จะฉันแต่ละทีก็ไม่พออิ่ม แต่หลวงปู่จามท่านก็บอกว่า ของท่านนั้นบางวันต้องใส่รถสามล้อถีบมาส่ง ด้วยเพราะชาวบ้านต่างศรัทธาใส่บาตรท่านมาก บางวันเดินพะลุงพลังตามเส้นทาง เพื่อฉลองศรัทธาแก่ญาติโยมที่เฝ้ารอคอยใส่บาตร เพราะว่าถ้าเกิดไม่เดินไปเขาก็จะสูญเสียกำลังใจ จนพระเณรพากันแปลกใจครับยิ่งกว่านั้นก็ยังมีพระเณรบางรูปพากันเดินตามเสียเลย ด้วยความแปลกใจดังกล่าวพระเณรก็เข้ามาถามหลวงปู่จามว่า ท่านอาจารย์ทำไมรวยอาหารแบบนี้ ท่านทำอย่างไรครับ หลวงปู่จามท่านก็บอกว่าที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะบุญเก่า แต่พระเณรก็ยังไม่ยอมเชื่อสนิทใจ อย่างที่ผมได้พูดไว้เบื้องต้นแล้วครับว่า คนทั่วไปจะเข้าใจยากในเรื่องของกฎแห่งกรรม และจะไม่ค่อยยอมเชื่อยอมรับในเรื่องราวนี้สักเท่าไหร่ ทั้งที่ถ้าเชื่อในพระพุทธศาสนาก็ต้องเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แต่ชาวพุทธส่วนใหญ่คิดถึงแค่กรรมในชาติปัจจุบัน แล้วก็ผ่านไปว่ากฎแห่งกรรมไม่มีจริง เพราะทำดีแล้วไม่ได้ดี เรื่องราวนี้ก็มันเป็นอจินไตยครับใครไม่เชื่อก็คงต้องปล่อยไปตามนั้นครับ เมื่อพระเณรยังไม่ยอมเชื่อจึงได้พากันถามวกมาเรื่องราวของพระคาถา โดยถามหลวงปู่จามไปว่า ได้ยินเขาล่ำลือว่า ท่านอาจารย์เจริญพระคาถาใช่ไหมครับ หลวงปู่จามท่านก็สวดพระคาถาจริงก็เลยบอกไปตามจริงว่า ใช่ สวดคาถาพระศรีวลี เมื่อพระเณรรู้แล้วว่าหลวงปู่จามมีคาถาดีคือคาถาพระศรีวลี ก็เลยแห่กันไปสวดท่องบ้าง ผลก็คือเหตุการณ์ทุกอย่างเป็นไปเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระเณรรูปอื่นๆก็ได้อาหารบิณฑบาตกลับมาน้อยเช่นเดิม หลวงปู่จามก็มีกลับมามากมายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เมื่อเป็นดังนั้นแล้วพระเณรก็เลยมาขอพระคาถาจากหลวงปู่จามโดยตรง เพราะแต่เดิมนั้นได้ไปค้นหาพระคาถามาสวดท่องเอง แต่คราวนี้มุ่งหวังจะขอจากหลวงปู่จามโดยตรงครับ พระเณรได้เข้ามาพูดกับหลวงปู่จามว่า ท่านอาจารย์ต้องมีพระคาถามหาลาภเรียกลาภแน่ๆ พวกผมเคยได้ยินพระเณรวัดพระสิงห์ล่ำลือกันว่า พระที่วัดเจดีย์หลวงรูปหนึ่ง เจริญคาถาพระศรีวลีก่อนออกบิณฑบาต จึงได้ร่ำรวยอาหารมาก พวกผมได้ยินมาอย่างนี้ และยังได้เห็นท่านอาจารย์แบ่งอาหารให้พระเณรวัดสิงห์อีกด้วย พระเณรหลายรูปดูจะไม่ยอมครับแล้วก็ขอมาเรียนพระคาถากับหลวงปู่จามอีกหลายครั้ง และท่านก็ได้บอกตัวพระคาถาไปจนหมด โดยท่านก็บอกข้อธรรมไปด้วยว่า หากผู้ใดเคยทำทาน ทำบุญมาก่อนแต่หลายภพหลายชาติ คาถาบทนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นผลเป็นมงคล พระเณรก็มาเรียนกันเยอะ เมื่อได้เรียนก็พากันลองวิชา บางรูปเจริญพระคาถากลับมาก็มีแต่บาตรเปล่า ก็มาต่อว่าหลวงปู่จามหาว่าบอกคาถาไม่จบบท ก็เลยมีความวุ่นวายอยู่สักพักหนึ่ง ส่วนผู้ที่ไปบิณฑบาตกลับมาได้อาหารมามาก ก็มีความเชื่อและศรัทธากันยิ่งขึ้น ส่วนผู้มาใหม่ก็ได้ยินคำล่ำลือก็เข้ามาเรียนกันไม่รู้จบ ในที่สุดหลวงปู่จามก็ให้พระนักเรียนนักศึกษา เขียนบทพระคาถาใส่ไม้อัด แปะติดแขวนไว้หน้ากุฏิเพื่อจะได้ไม่ต้องมาสอบถามกันให้วุ่นวายจนไม่ได้ปฏิบัติธรรม คาถามีอยู่ว่า อิติปิโสภควาสิมพลีจะมหาเถโร มหาลาโภมหาลาพัง มหาเตชาภวันตุเมเอตังมะมะ หลวงปู่จามท่านได้บอกกับลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่า จริงๆแล้วไม่ใช่แก่นสารอะไรหรอก บุพกรรมเคยทำบุญให้ทาน เคยทำดีฝากไว้กับพระพุทธศาสนา ฝากไว้กับโลกนี้ทั้งนั้นแหละ ของใครของมันที่ทำมาไว้แล้วทั้งนั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆครับที่ผมฝากไว้ในวันนี้ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังกันบ้าง ฝากกดติดตามช่องบน YouTube ครับ FaithThaiStory ไปด้วยนะครับผมยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนออีกมากมาย ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธา ได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้า กลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ